สวัสดีครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับในวันนี้นะฮะก็อาจจะลงหลายคลิปนิดนึงนะครับ ก็ว่างเมื่อไหร่ก็ทำคลิปลงให้สมาชิกเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับมา พบกันในส่วนของ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างนะฮะโทษทีฮะ หน่วยล่าง A นะครับหน่วยล่าง A นะฮะก็ก่อนอื่นนะครับฝากคำเตือนนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้นนะฮะ ทางช่องนะครับไม่ ส่งเสริมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใดๆทุกชนิดนะครับข้อมูลในช่องเป็นเพียงแนวทาง ให้ท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเช่นกันนะครับ มาดูกันครับในส่วนของหลักหน่วยล่าง A นะครับหลักหน่วยล่าง A หลักหน่วยล่าง A 2 3 1 1 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตร ระยะ ยังไม่ยาวนะฮะยังไม่ยาวนะครับ เดินมาได้1 2 3 4 5 6 7 งวดนะครับ7งวดนะฮะก็ ทำทิ้งไว้เลยฮะไม่ค่อยได้ใช้เลยครับนะฮะ ก็ตอนนี้ยังงมๆอยู่นะฮะว่าจะ นำเสนอ แบบไหนดีนะครับนำเสนอข้อมูลแบบไหนให้สมาชิกดีนะครับ ที่จะทำให้สมาชิกมัน เป็นประโยชน์ให้สมาชิกมากที่สุดสูงสุดนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยฮะ หน่วยล่าง A นะครับ2311นะครับ2311นะฮะสูตรคือหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก1คงที่นะครับ ผลออกมาบวก2บวก3บวก1บวก1นะครับนะฮะ มาดูกันในงวดแรกที่เข้านะครับในงวดแรกที่เข้านะฮะ หน่วยล่างคือเลข3นะครับ หน่วยล่างคือเลข3บวก1คงที่นะครับ3บวก3บวก1ได้7นะฮะ7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับผลออกมาที่19นะครับ9เข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่2ครับ หลักหน่วยคือ9ครับ9บวก9บวก1คงที่นะฮะ นะครับ ได้9นะครับ9 2 18บวก1คงที่เป็น9นะฮะ9บวก2เป็น11ใช้เลข1นะครับ1บวก3เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับ เลข5เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะฮะ หน่วยล่างเลข5นะครับ5บวก5บวก1นะครับเป็น1 5บวก5ได้10นะครับก็คือ0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ1บวก2เป็น3นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะฮะผลออก5 6เลข6เข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมาครับหลักหน่วยล่างคือเลข6นะครับ6บวก6นะฮะบวก1เท่ากับ3นะครับ 6บวก6เป็น12ใช้2นะครับ2บวก1เป็น3นะฮะ3บวก2เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ นะฮะก็ เลข8นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ8หลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก1คงที่นะครับได้7 8บวก8เป็น16นะครับใช้เลข6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับเลข4เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ4หลักหน่วยนะฮะ4บวก4บวก1นะครับได้9 9บวก2เป็น11ใช้เลข1นะครับ1บวก3เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับเลข5นะครับเข้าที่หลักหน่วยนะครับมาในงวดที่ผ่านมานะครับ5หลักหน่วยนะครับ5บวก5บวก1คงที่5บวก5ได้10ใช้0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ เลข7เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับผม นำเสนอสูตรนี้เป็นครั้งแรกนะฮะก็สูตรนี้จริงๆผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะฮะผมก็ไม่ได้แน่ใจว่าจะเข้าหรือไม่นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับนะฮะสูตรระยะสั้น ผมก็เลยไม่ได้นำเสนอมานะครับพอทิ้งไว้นะฮะพอเปิดไปดูในสมุดในตำราที่เราจดสูตรไว้นะฮะ อ้าวเข้านี่นาเข้าดีด้วยนะครับผมก็เลยนำมาให้สมาชิกได้ดูนะครับนำมาให้สมาชิกได้ดูนะครับในสูตรหน่วยล่างสูตรนี้นะครับมาถึงในงวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่1เดือน7นะครับ64นี้นะครับ7หลักหน่วยนะครับ7บวก7ได้14ใช้เลข4นะครับ4บวก1นะครับคงที่ได้5นะครับ5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ใช้เลข0นะครับ0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับก็รอดูผลกันนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่าง A นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ หลักหน่วยล่างอีก1สูตรนะครับหลักหน่วยล่างอีก1สูตรนะฮะที่ผมใช้2สูตรประกบคู่กันนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรระยะสั้นอยู่นะฮะแล้วก็เดินมา1 2 3นะครับ4 5 6 7 7งวดแล้วนะครับยังไม่สะดุดนะฮะยังไม่สะดุดนะฮะผมก็กลัวจะสะดุดเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรานำสูตรล่างอีกสูตรหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งมาประกบคู่กันนะครับว่าจะได้เลขชนกันที่ตัวไหนอย่างไรมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรหน่วยล่าง B นะครับ นะฮะ สูตรหน่วยล่าง B นะฮะก็อย่างที่สมาชิกเห็นนะครับ มีหลุดมีสะดุดเช่นกันนะครับ1งวดนะครับ1งวดนะฮะ นี่ครับ หน่วยล่าง B นะครับ1133นะครับ1133นะฮะมีหลุดเข้าไปหลัก10 2งวดนะครับแล้วก็หลุดเลยนะฮะหลุดเลยนะฮะไม่เข้าเลยทั้ง10หน่วยนะครับ1งวดนะครับ งวดที่ออก45นะครับ45นะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับวิธีทำนะฮะหน่วยบนบวก10ล่างบวก1คงที่นะครับ หน่วยบนแถวนี้คือหน่วยบนนะครับทั้งหมดนะฮะ แถวนี้คือ หน่วยล่างนะครับอันนี้คือ1คงที่นะครับอันนี้คือผลที่คำนวณได้นะครับฝั่งนี้ทั้งฝั่งนะครับนี่ ฝั่งนี้ทั้งฝั่งนะครับผลที่คำนวณได้นะฮะ ผมจะไวนิดนึงนะครับ หน่วยล่างคือเลข3นะครับ3บวก7ได้0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ9เข้าที่หลักหน่วยนะครับ8หลักหน่วยบนนะครับบวก1หลัก10ล่างนะครับ8บวก1บวก1เท่ากับ0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8นะครับ1เลข5เข้าที่ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ5หลักหน่วยบนนะครับบวก1หลัก10ล่างนะครับ5บวก1บวก1ได้7นะครับ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3ได้2 2บวก3ได้5นะครับ7เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะฮะ7หลัก หน่วยบนนะครับบวก9หลัก10ล่างนะฮะบวก1ของที่7บวก9บวก1ได้7นะฮะ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3ได้2 2บวก3ได้5 9เข้าที่หลักหน่วยนะครับ มาดูในผลคำนวณต่อไปเลยครับให้ ส่วนนี้ให้6 7 8 1 4นะครับ1เข้าที่หลัก10นะฮะ2งวดนี้นะครับเห็นไหมฮะโดดมาเข้าหลัก10 2งวดเลยนะฮะ ที่ผมเขียนไว้นะครับโดดมาเข้าหลัก10 2งวดเลยนะครับ2งวดติดเลยนะครับ ผมก็เลยสะดุดหยุดไปนะฮะแล้วผมก็ คำนวณไว้นะครับแต่ไม่ได้เอามาใช้นะฮะ ก็งวดต่อมาครับ ผลคำนวณคือ4 5 6 9 2นะครับ5เข้าหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาครับ1 2 3 6 9นะครับ6เข้าหลักหน่วย งวดต่อมาครับ3 4 5 8 1นะครับ8เข้าหลักหน่วยงวดต่อมาครับ4 5 6 9 2 4เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะฮะ1 2 3 6 9งวดนี้หลุดเลยนะครับที่ออก4 5นะครับหลุดไปเลยนะฮะทั้ง10หน่วย นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี้นะครับให้7 8 9 2 5นะครับ7เข้าหลักหน่วยและในงวดที่จะถึงนี้วันที่1กรกฎาคมนี้นะครับ 1หลักหน่วยบนนะครับบวก1หลักสิบล่างบวก1คงที่นะฮะ1บวก1บวก1ได้3นะฮะ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะครับ5บวก3ได้8 8บวก3ได้11นะครับใช้เลข1นะครับมาดูกันนะฮะว่า2สูตรนี้ชนกันที่ตัวไหนนะครับ นะครับหน่วยล่าง A นะครับ57012นะฮะ เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะครับ หน่วยล่าง A นะครับ หน่วยล่าง A ได้57012นะฮะ ครับ มาดูหน่วยล่าง B นะฮะ ล่าง B นะครับ ล่าง B ให้3 4 5 8 1นะครับ ก็ A กับ B นะครับ เรา intersection กันหรือชนกันที่เลข 5นะครับ เลข5นะครับ เลข1นะครับ intersection กันที่เลข5กับเลข1นะฮะ หน่วยล่างนะครับ ทีนี้เราไปมองในส่วนของ เด่นของเราที่เราทำไว้นะครับเด่นหลักหน่วยของเรานะฮะ เด่นหลักหน่วยของเราที่เราดึงเด่นเอาไว้นะครับ เด่นของเราที่เราดึงเด่นเอาไว้นะครับ เด่นล่าง เด่นหน่วยล่างนะครับ เด่นหน่วยล่างนะนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับหน่วยล่างนะนี่ครับหน่วยล่าง เด่นหน่วยล่างเราได้เด่นที่สุดคือเลข1นะครับ เลข1เลข0 เลข5นะครับ5นี่เป็นตัวรองนะครับ1เด่นสุดนะครับ0นะครับ5นะครับก็เป็น คล้องจองนะครับคล้องจองกันนะครับเป็นคล้องจองกันว่า เราได้หน่วยนะครับเราได้หลักหน่วยมาที่เลข1และเลข5นะครับ ก็ อาจจะนะครับเด่นอาจจะไม่เข้าเลขรองก็มีก็ได้นะครับนะฮะ บางทีเด่นอาจจะไม่เข้านะครับอาจจะเข้าเลขรองก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมให้เป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกันนะตัวกันคือเลข7นะครับอันนี้เป็นตัวกันนะครับเลข7นะฮะทำไมผมให้เป็นตัวกันนะครับ นะฮะเพราะในสูตรหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งสูตรนะฮะ นี่ครับมันจะให้ดูนะฮะ ผมจะให้ดู เลยนะครับแต่ว่าจะเวลาจะยาวไหมนะฮะนี่นะครับ นี่ครับ นี่หลักหน่วย งวดแรกหลุดเลยนะครับเนี่ย ผมทำให้ดูไปแล้วนะฮะ งวดแรกหลุดนะฮะ แล้วก็ไล่มาครับยาวมาเลยยังไม่หลุดเลยนะฮะ4 5 7นะครับ4 5 7นะครับ3สูตรนี้นะครับ3สูตรนี้ intersection กันที่ เลข5ครับ intersection กันที่เลข5นะครับ นะฮะ ฉะนั้นนะครับฉะนั้นถ้าเอา3สูตรนี้มาชนกันนะครับ5เด่นสุดนะครับ ลองมา1ลองมา7นะครับ นะฮะ เพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่า7เนี่ย นะครับผมว่า ความรู้สึกผมว่าอาจจะยังอยู่นะครับอาจจะยังอยู่นะฮะ นี่ครับหลักหน่วยนะอันนี้คือหลักหน่วยนะครับ A B นะครับ นะฮะ intersection ชนกันที่เลข5กับเลข1นะครับ ถ้าเอาหลักเด่นหน่วยล่างนะครับเด่นหน่วยล่างอีกสูตรนี้มาชนนะครับ จะชนกันที่เลข5 3สูตรเลยนะครับ3สูตรเลยนะครับ ฉะนั้น เลข5นะครับหลักหน่วยนะฮะ เลข5หลักหน่วยนะครับเลข1หลักหน่วยเลข7หลักหน่วยนะครับ เรามาดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะฮะ ในส่วนของหลัก10ที่เราทำไปนะครับ10ล่างนะครับ10ล่าง นะครับ10ล่าง เราได้0 5 6นะฮะ ครับ10ล่างและ0 5 6นะฮะ ถ้า เรานำ ตัวเด่น ของสูตรนี้มาชนนะครับ ผมชนให้นะเดี๋ยวผมชนให้เลยนะครับ10 10นะฮะ10ก็มี0 5 6นะครับที่เด่นนะฮะ ที่เด่นนะครับที่ชนกับโกปุ่นนะครับก็จะมี นะครับ05 01 07นะครับ55 51 57 65 61และ67นะครับ นี่คือ ชุดที่ ชนกันแล้วนะครับ อันนี้10นะครับ อันนี้ หน่วย พอมองออกนะฮะ หน่วยก็คือ517นะครับ10คือ056ตัดสินตรงไหนครับ หลัก10มีสูตรเดียวเองนะครับว่าเด่นนะฮะผมนำหลัก10ชนกับ เลขกำลังวันโกปุ่นนะครับชนกันที่เลข0เลข5เลข6นะฮะ นะครับ นะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของวิ่งเรานะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ วิ่งล่างของเรา วิ่งล่างของเรา3สูตรนะครับ3สูตรมีตัวไหนบ้างครับนะฮะ วิ่งล่าง3สูตร3สูตรนะฮะ วิ่งล่าง3สูตรที่ชนกันโครมเลยนะครับชนกันโครมเลยนะฮะก็มี นะฮะมี51นะครับ51มีไหม อ่ะ51นะครับ นี่ฮะ ชนกับ ชุดวิ่งนะครับ ถ้าสูตรวิ่งนะครับถ้าสูตรวิ่งไม่หลุดนะฮะถ้าสูตรวิ่งไม่มีสูตรใดหลุดนะครับนะฮะ ชนกันที่51นะครับ ผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา ตัดแต้มรวมอีกทีหนึ่งนะครับตัดแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ นะฮะตัดแต้มรวม2ตัวล่างอีก1ทีนะครับนะฮะสมาชิกลองมองดูแล้วมี เลขไหนที่สมาชิกเห็นแล้วชอบไหมครับ เห็นแล้วชอบไหมฮะ นะครับผมก็จะทำแบบนี้นะฮะ ทำแล้วจับชุดไปจับชุดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเลขมาชนกันนะครับว่ามันจะคล้องจองกันหรือไม่นะครับคล้องจองกันหรือไม่นะครับ อันนี้คือชุดที่เรา เอาหลักสิบชนกับโกปุ่นมานะครับแล้วก็ หลักหน่วยที่ชนกัน3สูตรมานะครับ เด่นสุดก็จะมี นะครับในส่วนของ หลักสิบก็คือ056นะฮะเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดแล้วก็เข้ากำลังวันโกปุ่นด้วยก็จะมี5นะครับมี5มี1นะครับมี5มี1นะครับก็เป็นเลขเด่นทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตัดแต้มอีกทีหนึ่งนะครับตัดแต้มอีกทีหนึ่งว่า ในส่วนของ เลขที่2ตัวล่างเนี่ยแต้มรวม2ตัวล่างเนี่ย ได้เท่าไหร่แต่ผม ให้ดูในส่วนของเลขนี้นะครับเลขนี้นะครับเพราะว่า ชนกันนะครับชนกันนะครับ51 51กับ51นะครับในส่วนของเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งชนได้ตัวนี้นะครับส่วนนี้เป็น ชนกันในส่วนของเลขหลักสิบและหลักหน่วยซึ่งดึงเด่นออกมานะครับ จากโกปุ่น ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็สมาชิกเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ นะครับ ลองดูนะครับลองดูเลข2ชุดนี้นะฮะลองดูสมาชิกนะครับว่า สมาชิกคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดเห็นอย่างไรนะฮะในสูตร2สูตรนี้นะครับ อันนี้ซ้ายมือนี่จากเลขวิ่งนะครับ ขวามือนี่จากสูตร10หน่วยนะครับ จากสูตร10หน่วยและชนกำลังวันของโกปุ่นนะฮะเอามาชนกันแล้วก็ได้เลขออกมานะครับ แล้วเราไปดูของโกปุ่นนะฮะว่ามีเลขชุดนี้อยู่หรือไม่นะครับ เราชนกันได้0นะครับ0นะฮะ0 5 6นะครับ0 0 1มีนะครับ0 5 0 5 0 5 5 0นะครับนี่อยู่นี่นะ0550นะครับ แล้วก็07นะครับ07ก็มีนะครับ07ก็มีนะฮะ55 55ก็มีนะครับ55เลข5มาได้หมดนะครับทั้งหน่วยและ10นะฮะ เลข51 51นี่จับกันเลยนะครับเด่นกับเด่นเลยนะครับเนี่ย51นะฮะ เด่นของโกปุ่นเลยนะครับเด่น5เด่น1นี่นะฮะจับกันเองนะฮะ57 57 57 57ก็มีนะครับ57นี่นะฮะ57นะครับ57 65 65ก็มีนะครับ65นี่ครับ65 65 56นะฮะ61 61ก็มีนะครับ67อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัดแต้มดูนะครับว่า เราจะได้แต้มอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาทุกสูตรเลยนะครับทุกสูตรมารวมกันเลยนะฮะว่าจะชนกันเลขที่เลขอะไรนะครับนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะชนแล้วนะครับ นี่ฮะ ชุดที่เราดึงเด่นนะครับอันนี้ชุดดึงเด่นนะฮะไม่ได้เป็นสูตรนะฮะเราดึงเด่นนะฮะ ดึงเด่นก็มีนะครับ51นะครับมีทุกอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ24ชุดนะฮะ นะครับนี่ฮะ ชุดเต็มก็มี51นะครับ01ก็มีนะครับ05 55 65นะครับ61นะฮะ61ชุดนี้ไม่มี7นะครับนะฮะชุดนี้ไม่มี7นะฮะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผม มีชุดอีกหนึ่งชุดนะครับที่เป็นชุด ชนเด่นกำลังวันอยู่ไหนเอ่ย อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ชนเด่นกำลังวันนะฮะ ชนเด่นกำลังวัน นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาชนสูตรนี้ให้ดูนะฮะ นะครับสองสูตรนี้นะครับ เข้านะฮะเข้าตลอดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาชนให้ดูว่ามีเลขซ้ำกันไหมนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะชนให้ดูนะฮะว่ามีเลขชนกันอะไรบ้างนะครับผมชนให้ดูนะฮะ นะครับ อ่ะผมติดสูตรนี้ไว้คลิปหน้านะครับติดสูตรนี้ไว้คลิปหน้า เด่นระยะยาวนะครับ4ตัวมาตัวนะครับ4ตัวมาตัวทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงสูตรนี้ให้นะครับ อ่ะนี่ครับ สมาชิกเห็นไหมครับ อ่ะผมจะตั้งๆนะครับ นี่ครับนี่คือชุดที่เราชนนะครับเอาเด่นอันนี้เอาเด่นล่างนะครับไม่ใช่1511นะครับไม่เอา1ไม่ได้เอา1511มาชนนะฮะ ถ้าเอา1511มาชนมันก็จะชนกันที่เลข5เลข6เลข1เลข2นะฮะ อันนี้เป็นชุด จับจากเลขวิ่งนะครับจับจากกำลังวันเลขวิ่งนะฮะก็ เนี่ยครับมีเลขเห็นไหมฮะ สอดคล้องคล้องจองนะครับ01 31 51นะครับชุดนี้ชุดนี้ไม่ปักหลักนะฮะถ้าจับปักหลักก็จะได้อย่างที่ผมเนี่ยครับผมเรียงไว้เนี่ย01นะครับ31นะครับ3เด่นหลักหน่วยนะครับ นะฮะ51 90 93 95นะครับอันนี้คือจะจับ จากชุดเลขกำลังวันนะครับ เพราะว่าเลขกำลังวัน2สูตรนี้ไม่ชนกันนะฮะในวันพฤหัสนะฮะผมก็เลยจับชนกันเลยนะครับแล้วเอาเรียงไว้ให้สมาชิกได้ดูก่อนนะครับ นะผมเคยให้ดูไปแล้วนะครับเลขกำลังวันชุดนี้นะฮะชุดนี้นะครับ มันไม่มีเลขชนนะครับผมก็เลยจับชนเลยฮะ ก็ได้เลขนี้มานะครับ อาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้นะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะก็ ขออนุญาตลาสมาชิกนะครับลาสมาชิกไปนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะ เอาสูตรเด่น2สูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับมาชนนะฮะมาชนกันนะครับมาชนกัน ว่าจะได้เลขตัวไหนอย่างไรบ้างนะฮะชนกันแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะตัดแต้มแล้วนะครับ เอาแต้มตัดนะครับเอาแต้มตัด เอาแต้มตัดนะฮะเอาแต้มตัดเลยนะครับ นะเอาแต้มตัด เนี่ยฮะตัดเลขที่เราทำเป็นชุดๆนี้ไว้นะฮะว่าจะได้เลขอะไรซ้ำกันหรือไม่นะครับนะฮะ ถ้ามันได้เลขเดียวกันทุกสูตรมีเลขเดียวกันทุกสูตรก็อาจ มีจะ ออกเลขนั้นก็ได้นะครับนะอาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เช่นกันว่า รางวัลจะออกอะไรนะฮะก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยครับฝากกด ติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแอดกุ้งนะฮะก็หวังว่า คลิปทุกคลิปที่ลงไปนะครับจะสร้างประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับสมาชิกไม่มากก็น้อยนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแอดกุ้งกันนะครับผมก็จะทำอย่างเต็มที่ทำด้วยดีทำอย่างดีที่สุดนะฮะ ในส่วนของคนค้นเลขทำเลขด้วยใจนะครับ คนค้นเลขทำเลขด้วยใจขออนุญาตลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ